หน่อย
สวัสดีครับผมท่านจิตแทนไทยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เป็นเดินได้ครับ
เราซ้อมอยู่ที่
ก็อันสุขุมวิทครับ
อยู่กับพี่อันเหมือนเดิม และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั่ง
ก็มีพวก ชาติ พวก พี่อยู่ค่ายครับอยู่
ก็เพื่อพี่ๆน้องๆในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
นี่ข้อ22
สูงเท่าไหร่ครับ
173
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็65
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับเดิน
วันนี้เลยต้องมาเจอกับช้างศึกนะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็เดินได้ถอยได้ครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้อง พยายามเกมครับ
ก็คือต่อยตามสไตล์เราไปก่อนมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเขาเบอร์ทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
แสนเฮงครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปนะเวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
137
137นี่เหลือ135
ครับ
โอ้โหบีบไหมหรือว่าประมาณนี้เลย
ประมาณนี้ครับ
ที่เราต่อยอยู่นะ
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ก็เกินจุดสามครับ
จุด3โอ้ยสบายไม่น่ามีปัญหาอะไรร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมมาเอาชัยชนะกับค่ายเหมือนเดิม
พร้อมครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
ประมาณ70ครับ6
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เด็กบุรีรัมย์เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้คู่เอกช่วง2นะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ